มาดูสมบัติของแก๊สนะครับ จากการทดลองนะครับ เรามาดูกฎของบอยล์ก่อนนะครับ กล่าวว่านะครับเมื่ออุณหภูมิและมวลของแก๊สคงที่นะครับ ปริมาตรของแก๊สจะแปรผกผันกับความดันหรือนะครับ ความดันจะแปรผกผันกับปริมาตรนะครับ พูดได้สองคำพูดนะครับ ก็คือถ้าเราเขียนเป็นความสัมพันธ์นะครับ เราจะได้ว่า นะครับ ปริมาตรนะครับจะแปรผกผันกับ ความดัน หรือนะครับ ความดันจะแปรผกผันกับปริมาตรก็ได้นะครับ โดยถ้าเราเอาชุดแรกนะครับ เอาสูตรชุดแรกมาเราก็จะได้ว่านะครับ ถ้านะครับ ปริมาตรนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ลดลง ความดันก็จะมีค่ามากขึ้น นะครับ หรือพูดอีกนัยยะหนึ่งก็คือถ้าความดันของแก๊สมีค่าเพิ่มขึ้น ปริมาตรของแก๊สก็จะมีค่าลดลงนะครับ โดยเราจะเขียนเป็นสูตรได้ว่านะครับ พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง นะครับ โดยนะครับ ถ้าดูจากการทดลองนะครับ เรามาดูการทดลองกันนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะครับ ถ้าครูเติมนะครับ ถ้าครูเติมอากาศเข้าไปใน ใน ปริมาตรในภาชนะนี้นะครับ โดยเติมลงไป นะครับ โดยนะครับ โมเลกุลของแก๊สนะครับ ก็จะเปรียบเทียบเปรียบเทียบได้กับลูกบอลตรงนี้นะครับ กลิ้งไปกลิ้งมานะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับเรามากำหนดนะครับ โดยกำหนดว่า อุณหภูมิของแก๊สคงที่นะครับ จากนั้นนะครับเรามา เพิ่มปริมาตรนะครับ ปริมาตรเปลี่ยนแปลงไปแล้วมาดูที่ความดันนะครับ ปริมาตรนี้นะครับ ครูจะ มาเปลี่ยนในตรงนี้นะครับ ปริมาตรของแก๊สนะครับ จะเราจะมาเพิ่มได้จากตรงนี้นะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ ส่วนความดันนะครับ เราจะมาดูที่ตรงนี้นะครับ ว่ามันมีค่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรนะครับ ตรงนี้เรามาดูกันนะครับ ถ้าครู ลดปริมาตรลงนะครับ ดูที่ความดันนะครับ ตอนนี้ความดันอยู่ที่ ห้าจุดแปด หกจุดเจ็ด อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าความดันของแก๊สตอนนี้มันมีการ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เนื่องจากว่าแก๊สนะครับ ในภาชนะนี้มีการเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับอลองดูนะครับ ครูก็จะลดปริมาตรลงนะครับ เมื่อลดปริมาตรลง ความดันจะต้องมีค่าเพิ่มขึ้น นักเรียนจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ ว่ามันจะมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้า บรรยากาศนะครับ ตรงนี้นะนะครับ นักเรียนมองเห็นไหมครับ ถ้าครูขยายปริมาตรออกนะครับเพิ่มปริมาตรเข้าไปนะครับ ความดันก็จะมีค่าลดลงนะครับเห็นไหมครับนี่ ความดันของแก๊สก็จะมีค่าลดลงนะครับเหลืออยู่ประมาณสามถึง สี่บรรยากาศนะครับตรงนี้ด้านบนนะครับหรือเราจะ มาดูอีก เว็บไซต์หนึ่งนะครับ เห็นแล้วเนาะนะครับนะครู continue ก่อนนะครับตอนนี้ปริมาตรที่ครูทำให้ตอนแรกนะครับอยู่ที่หกลูกบาศก์เมตรนะครับหกลูกบาศก์เมตรลองดูว่าความดันที่เกิดขึ้นตรงนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับโดยความดันดูที่ตรงนี้นะครับ ความดันที่เกิดขึ้นดูดูอยู่ตรงนี้ส่วนปริมาตรตรงนี้ครูจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับขนาด ของภาชนะที่บรรจุแก๊สนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หกลูกบาศก์เมตรนะครับถ้าครูนะครับเคลื่อนที่ออกไปนะครับ เพิ่มปริมาตรขึ้นมาเป็น อ่าเป็นเลขจำนวนเต็มดีกว่านะครับเป็นเก้านะครับตอนนี้ครูปรับมาเป็นเก้าลูกบาศก์เมตรลองดูซิว่านะครับความดันที่เกิดขึ้นจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับอ่าปริมาตรเพิ่มขึ้นความดันจะต้องลดลงจะต้องน้อยกว่า ศูนย์จุดหก คูณสิบกำลังห้าพาสคาลนะครับอ่าลองดูนะครับตอนนี้ถ้าครูลดปริมาตรลงนะครับ ลดปริมาตรลงความดันก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นเป็นตอนนี้ครูลดปริมาตรลงเหลือ สามจุดหก ลูกบาศก์เมตรนะครับ ความดันที่เกิดขึ้นก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ คูณสิบกำลังห้าพาสคาล เห็นไหมครับนี่คือกฎของบอยล์นะครับเขาศึกษาเกี่ยวข้องกับความดันกับปริมาตรนะครับตรงนี้